สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Human สี่จุดศูนย์ นะคะรายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายแห่งโลกอนาคตนะคะวันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวประเทศเยอรมันค่ะก่อนอื่นเลยนะคะทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะแล้วก็รายการนี้เราได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยแผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะวันนี้นะคะเราก็เดินทางมาจนถึงแบบสองในสามของรายการละวันนี้จะพาไปพบกับเรื่องราวของ Eatable City นะคะเมืองกินได้หลายคนบอกเอ๊ะอ่านผิดหรือเปล่ามันต้องเป็น edible หรือเปล่าคือเขาสะกดอย่างนี้จริงๆค่ะเหมือน eatable อะนะ E A T A B L E นะคะ Eatable City นะคะเมืองกินได้นะคะต้องบอกว่าเป็นโครงการจริงๆนะโครงการเมืองกินได้คือไม่ใช่ให้กินกันเองนะคะก็คือ Eatable City เนี่ยนะคะถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสิบ นะคะณเมือง Andernach นะคะหวังว่าเราจะอ่านถูกนะใครพูดเยอรมันเป็นบอกเราทีนะคะ A N D E R N A C H นะคะ Andernach นะคะประเทศเยอรมนีนะโครงการ Eatable City เนี่ยมีจุดประสงค์ที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวให้แก่เมืองค่ะโดยการสร้างเมืองกินได้จริงๆอ่ะเป็นไปเพื่อการสนับสนุนระบบนิเวศเศรษฐกิจแล้วก็สุนทรียะนะคะแหมของเมืองเขาบอกว่าสร้างแล้วมันก็ยังสร้างความสวยไปด้วยแล้วก็กินได้ด้วยนะคะคือโครงการนี้เนี่ยเกิดจากการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลท้องถิ่นนะคะ เอ็น จี โอ แล้วก็ภาคประชาชนนะคะหลักการของ Eatable City เนี่ยก็คือการปลูกพืชแปลงผักชนิดกินได้ในพื้นที่สาธารณะของเมืองนะคะโดยประชาชนสามารถเข้ามาเลยนะคะมาเก็บพืชผักเพื่อนำกลับไปเป็นส่วนประกอบของมื้ออาหารได้ทั้งนี้เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยชอบมากเลยนะคะทางภาครัฐแล้วก็ส่วนร่วมของเขาเนี่ยเขาจะมีการเน้นการปลูกพืชที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นปี สองพันสิบ เนี่ยมีการปลูกมะเขือเทศหนึ่งร้อยหนึ่งสายพันธุ์นะคะก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โหมะเขือเทศนี่สายพันธุ์เยอะขนาดนี้เนาะปี สองพันสิบเอ็ด นะคะมีการปลูกถั่วหนึ่งร้อยสายพันธุ์นะแหมสู้กันนะคะปี สองพันสิบสอง มีการปลูกหัวหอมยี่สิบสายพันธุ์แล้วก็ปี สองพันสิบสาม นี่ไม่บอกกี่สายพันธุ์แต่ว่าเน้นไปที่การปลูกกะหล่ำปลีนะคะนอกจากการปลูกพืชกินได้แล้วนะโครงการนี้คือปลูกผลไม้แล้วก็ของกินชนิดอื่นๆด้วยนะคะเช่นลูกพลับมะเดื่อนะคะมีปลูกอัลมอนด์นะแล้วก็มีส้มขมนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาเนี่ยมาจากบริเวณแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะก็คือเป็นอาหารที่ไม่ได้หากินง่ายๆของเขาอะนอกจากนี้นะคะยังมีการนำเอาผลไม้ท้องถิ่นที่ปัจจุบันเป็นผลไม้หายากมาปลูกเพิ่มเช่นซึ่งท่านไม่รู้จักแน่เพราะน้องหมีไม่รู้จักนะหรือว่าท่านรู้จักก็ไม่รู้ Quince ครั้งแรกที่แบบอ่านเราแบบเฮ้ออะไรคือ Quince นะคะเขาบอก Quince เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีลักษณะเหมือนแอปเปิลนะคะแอปเปิลผสมกับลูกแพรนะคะเม็ดล่าอ่ะรู้ไหมล่ะคะเม็ดล่าคืออะไร งงเลยทีนี้น้องหมีงง เม็ดล่าเขาบอกเป็นผลไม้ที่มีลักษณะคล้ายแอปเปิลนะคะแล้วก็เชอร์รี่คอร์เนเลียนนะคะก็ถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นเขานะคะแต่ว่ามันหากินยากเขาก็เอามาปลูกซะนะคะที่ผ่านมาโครงการ Eatable City นะคะได้ช่วยคนว่างงานให้มีงานทำนะโดยการมาจ้างซะนะคะแล้วก็ให้ทำหน้าที่ในการดูแลพืชผักผลไม้ของโครงการนะคะนอกจากนี้โครงการนี้ก็ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนตั้งแต่ระดับประถมขึ้นไปนะคะโรงเรียนทำการเรียนการสอนด้านการเกษตรแบบยั่งยืนนะคะการบริโภคตามหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพนะมีการสอนด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสในการดูแลสวนพืชผักของโรงเรียนในปี สองพันสิบแปด นะมาแล้วนะคะอันนี้สะกดแบบที่เราถนัดละโครงการ Edible Cities Network นะคะ Integrating Edible City Solutions for Social Resilient and Sustainably Productive Cities นะคะหรือ อี ดี Citnet นะคะโอเคโครงการนี้นี่แยกกันนะคะในปี สองพันสิบแปด ก็ถือกำเนิดขึ้นภายใต้การสนับสนุนทุนโดยสหภาพยุโรปนะคะโครงการ อี ดี Citnet นะคะโอ้โหสนับสนุนการปลูกพืชในพื้นที่เมืองเหมือนกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเครือข่ายร่วมกันกว่า สิบเอ็ด เมืองนะคะไม่เฉพาะในสหภาพยุโรปด้วยนะในนี้เนี่ยมีทั้งประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเยอรมนีก็ถือว่าเมืองที่เราบอกไปนะคะ Andernach เนี่ยก็ถือเป็นเมืองเครือข่ายนะก็มีในนอร์เวย์สเปนนะคะสหราชอาณาจักรสโลวีเนียตุนิเซียโตโกนะคะอุรุกวัยแล้วก็คิวบาด้วยนะไปไกลมากไปถึงเมืองฮาวาน่าเลยนะคะหนึ่งในโครงการที่มีชื่อเสียงมากของ อี ดี Citnet นะคะเกิดขึ้นที่เมืองรอตเทอร์ดัมนะคะในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะโดยบริษัทชื่อ Rotterzwam นะคะ แบบว่าเขาสะกดเป็นภาษาเขาเราก็หวังว่าจะอ่านถูกนะ Rotterzwam นะคะได้ทำการปลูกเห็ดนะปลูกเห็ดในบริเวณที่เคยเป็นสระว่ายน้ำวงเล็บร้างมาก่อนนะคะโดยใช้ปุ๋ยที่ทำมาจากกากกาแฟนะคะแล้วก็เห็ดที่ปลูกได้ก็นำไปขายต่อให้กับร้านอาหารในบริเวณท้องถิ่นนั้นนะคะทีนี้เราบอกว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นโครงการเมืองกินได้ในหลายๆพื้นที่มากขึ้นนะคะข้อดีที่เห็นได้ชัดของเมืองกินได้ก็คือการใช้พื้นที่อันว่างเปล่าให้เป็นประโยชน์วงเล็บจริงๆนะคะพลเมืองก็สามารถกินได้นะกินเมืองได้สามารถเรียนรู้ในการทำการเกษตรนะคะแล้วก็ผ่านการเป็นอาสาสมัครด้วยเนาะในการทำการเรียนรู้แล้วก็ทานผักและผลไม้ที่ปราศจากการใช้ยาฆ่าแมลงนะคะและยังส่งผลให้ผู้คนในสุขภาพเนี่ยคนในเมืองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวเฮ้ยซึ่งอันนี้ดีคือเหมือนกับสุดท้ายแล้วหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยสามารถยิงนกไปได้หลายตัวมากนะคือคนก็เริ่มมีส่วนร่วมอยากอยู่ที่เมืองมากขึ้นมากินข้าวกินผักกินปลากันนะคะเสร็จปุ๊บการกินอาหารเหล่านี้ซึ่งก็ไม่ใช้สารพิษใดๆเลยในการปลูกพืชเนาะทำให้คนมีสุขภาพที่ดีดังนั้นโรงพยาบาลก็สบายใจนะคะรัฐก็สบายใจเวลาจ่ายค่าประกันสุขภาพไปก็ไม่ต้องมาใช้บริการกันเยอะนะเพราะเราคิดว่าเป้าประสงค์ของรัฐเหมือนกันนะก็คืออยากให้ประชาชนกินอยู่นอนหลับอย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่อยู่กันจนจบรายการและเราก็จะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้รายการ Human สี่จุดศูนย์ ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ